ธุดงคสถานชลบุรี ขอเชิญร่วมบุญใหญ่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กับกองทุนเศรษฐีถาวร บุญแห่งการสนับสนุนงานพระศาสนา เพื่อสืบสานศาสนทายาท ให้อายุพระพุทธศาสนาดำรงสถาพรตลอดกาล ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ธุดงคสถานชลบุรี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ธุดงคสถานชลบุรี โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า หก เก้า หรือ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า สอง สาม สี่ ห้า เก้า มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของงานพระศาสนาไปด้วยกันนะคะ